เอ้ยตังง้อย ตังง้อยเอ้ยตังง้อย โอ้ฝั่งนู้นด้วยครับนู่น โอ้เอาละครับตังง้อยตังง้อยเอาละครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้เอาละครับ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  เอาโยกโยกโยกโอ้ยหวานเจี๊ยบอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้แหละครับ หวานไม่หวานไม่รู้เลยครับแต่ผมหวานอ่ะตาหวานแล้วตอนนี้ เอาพี่น้องสวัสดีครับผม
ท่านเอาทิ้งยัง
เปิดหัวมาก็หวานเจี๊ยบเลยครับคนหวาน คลิปนี้นะครับ
เลยเป็นจุดเป็นจุด
คลิปนี้นะครับอยู่ที่บ้านจิกเด็กนะครับ ตำบลบักได อำเภอพนมดงรักนะครับสุรินทร์นะครับฝั่งนี้บัตรละพันนะครับแหละพันฝั่งนู้นบัตร300ครับสระเดียวกันครับ เขาแบ่งครึ่งครับเขากัน
5 6
วันนี้อยู่กับอุชิตับครับผม ติดตามความเอ้ยอะไรอะไร นิดเดียวยังอยากจะโยกให้ดูอีก <laughs> เราติดตามพี่น้องตอนนี้จัดระเบียบก่อนครับ กำลังรุงตุงตังกันนิดหน่อยครับผม อะไรเหรอ <laughs> เขาเอ๊ะเขาก็เอ๊ะตามเขาแหละครับ <laughs> ตอนนี้นะครับจัดระเบียบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลุ้นครับช็อตเด็ดชาแรกนะครับบ้านจิกเด็ก นะครับตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักสุรินทร์นะครับ จะมีอะไรให้เราได้ลุ้นได้ระทึกกันไหมนะครับผม ป่าบอลดีอยู่ครับป่าบอลดีอยู่ รอลุ้นสายใหญ่ครับเพราะว่ามีสายใหญ่พี่น้อง รอแค่สัญญาณครับตอนนี้ นู่นพี่น้องแหแดงนู่นก็บอกแหไม้แหไม้รอติดตามเลย
ก็เรียนท่านผู้ใหญ่พจน์ท่านสบตสายยวนนะครับ พี่ยานก็ให้เปิด
มาพี่น้องสัญญาณกำลังจะมา
จับปลาณบัดนี้
ไอ้ จู นี่ มาช็อตเด็ดชาแรกครับลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว ตรงไหนจะบึ้มจะบั้มก่อน
ห้ามหวานสองผืน
เอาฝั่ง300เขาก็ใส่แล้วครับนู่น
กรรมการไปดู
รอลุ้นรอลุ้นครับตรงไหนจะดึง ตรงไหนจะดึง
แม่เบสอยู่ดู
ช็อตเด็ดจะอยู่ตรงไหนครับเด็ดเลยชาแรกชาแรกโอ้โหพี่น้องกัน เอาแล้วครับตรงกลางเม็ดแล้วนู่น เปิดเม็ดบึ้มบึ้ม เอ้ยตังง้อย ตังง้อยเอ้ยตังง้อย โอ้ฝั่งนู้นด้วยครับดู โอ้เอาละครับตังง้อยตังง้อยเอาละครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยรอบฟังรอบฟังเอ้ยปลานิลตัวใหญ่ๆครับ พี่น้องมา ดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่ครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ ตังง้อยตังง้อย อึบ
สงสัยจะสู้ไหวนี่เพราะว่าเขาจัดมาเต็มสามตัวแล้วครับ 1 2
อึบ มา โอ้ยโอ้ยหลุดครับหลุดโอ้ย
หยุดเลย ไปมันคือว่า
เอามา เลยหลุดแล้วหลุดแล้วดักเลย
คนละผืนคนละผืน
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ครับ
เจ้านู้นก็น่าจะไม่อยู่ครับลูก
สริยาเตนานี่มึงเลยนี่ครบแล้ว ครับ
เอาตรงไหนเขาว่าตรงไหนใหญ่ๆโอ้ดูเลาะฟังเลาะฟังครับนู่นหน้ากองอำนวยการโอ้ยโอ้ยใครโดนใครโดนมาเอาละครับเอ้ยแห่สีชมพู
อ้าวขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
แห่สีชมพูเอาเลาะนู่นครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วดู
ทับได้ครับทับได้ถ้าถูก ทับได้ครับทับได้แต่อย่าใช้สองผืน
มา ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดพี่น้อง
ครับ
แห่สีชมพูครับแห่สีชมพูเอาสองตัวสองตัวโอ้ย
โอ้
โอ้ยปลาชอบแหสีชมพูพี่น้อง
ปุ้มลัง
เอา ต่อไปแหสีชมพูน่าจะขายดีนะครับเอ้ย สองตัวเลยครับ
สองตัวเลย ตัวแหเดียว
โอ้ยเอา ลุ้นก่อนนะพี่น้องลุ้นก่อนครับ
เอา ล้นเนี่ยไม่ใช่ตัว
โอ้ทางไหนโดนทางไหนโดนอีก
เอาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่
เอาดูทางนี้ขึ้นก่อนขึ้นให้ได้ก่อนพี่น้อง
โอ้ สองตัวเลย ตู้สองตัว
เจ้านี้น่าจะโดนแล้วมั้งครับนี่
คนอื่นเขาบ้าง
เจ้านี้น่าจะโดนแล้วครับดูท่าลุกลี้ลุกลนเอ้ย โดนของใครไม่รู้แล้วครับ ทางนี้มัดหางแล้วพี่น้องมัดหางแล้ว
โอ้จังเนาะพี่ตู้
ทางนู้นก็สองครับเราฟางก็สองตัวอู้
เอาแห่คนละผืนนะครับ
ดู
เราไม่แต่คู่เลยเนาะ
เอา
ปลดปลาก่อนแล้วค่อยหว่านต่อเด้อ ปลดปลาแล้วค่อยหว่านต่อ
มา ลุ้นครับลุ้นครับโอ้ยเด็ดจริงๆครับ
ปลดปลาเสร็จแล้วค่อยหว่านครับว่าได้ถูกแล้วนี่ไทยเต็มแล้วนี่
ตาแรกนี้เด็ดจริงๆนะ โอ้
โอ้
พี่ใหญ่ร่มโอ้ดู
ได้สี่แล้วครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเรียบร้อยตัวนี้ใหญ่อยู่ครับโอ้ย
1 2 4 5
สองตัวนี้ใหญ่กว่าเรือแล้วมั้งครับนี่
6 7
เอาหาที่วางไม่ได้ครับมันใหญ่กว่าเรือ <laughs> โอ้ เอาพี่น้องจ่าแร่เอาไปสองตัวเลย โอ้แหเขียวทางนู้นใคร เอาขึ้นแล้วอู้โดนอีกแล้วข้างหลังดู อ๋อพี่น้องเซลซะเลย ตรงนี้ไม่อยู่ไม่โดนหรือเปล่าครับนี่ สอนไม่โดนสอนไม่โดนครับ นะสอนรอบสองแล้วครับรอบแรกไม่โดน รอบแรกไม่โดนครับ เอามา ทางนู้นก็ซ้อนครับ รอบนี้น่าจะโดนนะครับรอบนี้น่าจะโดนนะครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับรวม7 ตัวแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฮะ
น่าจะโดนนะครับรอบนี้มาลุ้นเอาพี่น้อง
โอ้
สอนแล้ววืดครับรอบแรกมันน่าจะพาแหหนี
อ๋อ พี่บีไปไหมเบสสองคน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปเลยครับ ไป
อยู่ไหม ไม่อยู่ครับโอ้อยู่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 ไอ้ยา
โลน
สอนรอบสองก็ยังไม่โดนครับ
โนอยู่
มา ปึ๊บปึ๊บ นัด เอ้ยนู่นครับโดนคือกัน มา เอาปลานินไปก่อนพี่เอาปลานินไปก่อน อยู่เอานู่นครับนัดก็ซ้อนครับ ตรียังไม่โดนนะครับตรีนี่ยังไม่โดน เฮ้ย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  เฮ้ยพี่น้องบึ้มเลยอยู่ในแหเลย ขาดแหแล้วมั้งครับ อุ้ย ขาด ไม่อยู่ครับ สะบัดหลุดเลยครับ โอ้
ปลานิลตัวละโลตัวละโล
ทางนู้นโดนทางนู้นโดน มา
8ตัวละ2 กิโลครับ ได้แน่นอน
ตรงนี้อุ้ยดูดูดูเอ้ย
ไปตั้งไว้ก่อน
ชอบไอ้แรงๆอย่างนี้แหละมามันจะอยู่ให้ไหม มาเอาตรงนี้ก็โดนเลยมานัด แหนัดจ้ะ เอา อ่ะฮึบฮึบเอาแล้วครับเอานั่นแล้วนั่นแล้ว ดูครับดูครับเร็วเร็วเร็วโอ้ โอ้เชียร์ก่อนเถอะเร็วเร็วเร็วโอ้ ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ กองเชียร์ตบมือแปะแล้วอยู่แน่
ย้ำคนละผืนครับกดเสร็จวานใหม่
เอามาผืนนั้นครับยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
โอเค
สรุปยังอยู่ไหมครับ อยู่หรือไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ โอ้ยังอยู่ครับหนักๆอยู่ครับ เอานัดทางนู้นยังอยู่ครับ ตรงนี้3-4 ตัวอยู่ในแหกันอยู่ตรงนี้แหละครับ มานัดมัดกางเกงดีๆมัดดีๆก็ถอดเฮ้ยปาดขาวจั่วเลยโอ้โห พี่น้อง โอ้
อ่ะ
หว่านปลายังไงให้กางเกงหลุด
โอ้
ยายร่มยายร่มโอ้ยายร่มยายร่มโอ้โอ้ยายร่ม <laughs> เอาละครับเอาละครับยายร่มแจ้งเกิดอีกแล้วครับยายร่ม
23ก็ได้23 23
เอา
23โลครึ่ง
พี่น้อง 4-5 ตัวเราอยู่ตรงนี้ดิ
23โลครึ่ง
เอา
23โลครึ่งตะตุมา
มา
คนแรกเลยครับ
น็อตเอาขึ้นแล้วน็อตเอาขึ้นแล้วพี่น้องหันไปหันมาอยู่นี่แหละ
นั่น นั่นไอ้น็อตก็ได้แล้วไอ้น็อตนั่นน็อต
เอาละครับลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับ นี่พี่น้องโดนปลาใหญ่ลากจนกางเกงหลุด
เสื้อด้วยนะครับ ดูเสื้อด้วยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ของเรา
เอานัดขึ้นแล้วนู่น
น็อต
นัดขึ้นแล้วครับ เรียบร้อยมัดหางแล้ว
เป๊ะโดนเป๊ะได้แล้ว
ตรงนี้ก็ขึ้นแล้ว
สามแล้วสอง
มา
โดนเป๊ะว่าได้สองแล้วนี่เอาอีกเจ้า
มา
เจ้าหนึ่งแล้ว
บึ้มไหมบึ้มไหมบึ้มอีกไหม
บัวเชษบัวเชษเหรอบัวเชษได้หนึ่งสอง สามแล้วได้สาม
เฮ้ยเกงหลุด <laughs> ปลาดึงกางเกงหลุดแล้วนัด กางเกงหลุดโอ้ปลาดึงจนกางเกงหลุดหมด ปลาดึงแหหลุดไปถึงกางเกง มา ปั๊บโซนเจอของเหนียวครับเจอของเหนียวลากมาเลยครับสบายสบาย เรียบร้อยดูพญารมพญารมโอ้โหเอาละครับพญารม เอ้ย
โมสีดึงขึ้นแล้วครับ
มัดหางแล้วครับ
อันนี้ก็ได้แล้วครับนี่กำลังติดแล้วนี่
โอ้โหแถวนี้ขึ้นกันแซวซะเลยพี่น้อง ใส่20ขึ้นครับ20บวก เอาพี่น้องพักเสียงก่อนครับแหบ โอ้นัดได้2ตัวตัวพี่น้อง
โอ้
แหเดียวได้2ตัวเลยครับ
โอ้ตะเบอร์รถไถเนาะ คุ้มเลย
เอาหมวดพวงครับน่าจะโดนเหมือนกันนะครับเหมือนจะซ้อนแหแล้วนะครับ
มั่วไปนิดนึง ถือว่านอนไม่อิ่มเพราะว่านอนที่นี่แล้ว 5-6 คืน
เอามาหมวดพวง ฝั่งทางนู้นก็โดนนะครับนู่นกำลังลากครับ กล้องครับกล้องนู่นนู่นนู่นขึ้นฝั่งนู่นครับ อุ้ยหลุดมั้งพี่น้องหลุด นู่นหลุด มา เราดูหมวดนะครับ เราฟังทางนี้ครับเราฟังทางนี้เอาพี่น้องย้อนแสงนิดนึง ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ลุ้นๆกันเลยครับ โอ้เห็นแต่หัวครับตัวนี้ใหญ่เด้ดิ ปืดลากขึ้นแล้ว ลุ้นให้ถึงฝั่งเรียบร้อยครับ เบลอหน่อยพี่น้อง พี่น้องมา ทางนี้ ทางนี้โดนปลาดึง โดนปลาดึงไปแล้วครับดู เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมา มา โอ้
ฟันปังนะครับแต่มัน
โอ้โห โอ้ สองคนนี้อะไรเฮ้โหหมานอะไรแท้ได้ปีใหม่มาหมานแท้ โอ้นัดเราไปลากไปแล้วครับ โดนลากไปกินในน้ำแล้วครับโอ้โห
ทางนี้ก็เรียกเพื่อนให้มาช่วยนะครับมาช่วยหน่อยแล้วนี่เนี่ย
มา เราลุ้นครับ เร็ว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 
เห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เอา
ใหญ่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
มาข้างๆนี้ก็กำลังจะขึ้นครับกำลังจะขึ้นครับ มัดหางได้แล้ว มา ปืดปืดสองแล้วนะครับเอ้ย มา เอานี่ครับเอาขึ้นแล้ว มาลุ้นหมวดก่อนครับลุ้นหมวดก่อนครับ หมวดสุวัฒน์หมวดสุวัฒน์เห็นหัวขึ้นมาแล้วครับโน แถวนั้นโดนกันทุกคนเลยครับ เอา นู่นครับ เรียบร้อยครับมาลุ้นตัวนี้ต่อพี่น้องกำลังมันกำลังมัน
ต่อไปถ้าผมจัดเอาให้เรียบร้อยกว่านี้ไม่ใช่อย่างนั้นขึ้นแล้วนะ ไปนะโอ้ตา
สามผืนครับมา
ใกล้ๆนี่นะครับผม ต้องใช้สองคนช่วยกันนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ คนนี้เป็นประวัติศาสตร์ครับโดนปลาดึงจนกางเกงหลุดไปแล้วหนึ่งนะครับ ถ้าดึงอีกตัวนี่หายไปหมดเลยนะกางเกงเนี่ย
ทีมงานตาเบอร์รถไถนะครับ
โอ้ยยัง
ได้เยอะอยู่
เอาได้ยัง ได้หางยังได้หางยัง
โอ้นี่ถึงแล้ว
อ่ะ
นี่ถูกแล้วตัวหนึ่งนั่น
ได้หางยัง
มีแต่ผืนเหนียวๆนะครับมีแต่ผืนเหนียวๆนะครับ
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยนี่เลยตัวนี้ถูกแล้วนี่
80 ปอนด์เนาะ
มีคนเล่าข่าววันนี้ไม่มา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลาอยู่ไหนครับ
ตัวเลย
อย่าบอกนะว่าได้แต่ภาพน้ำ
นี่ทางนี้ดึงอีกแล้วนี่
นึกว่าปลาตะภาพน้ำ
ด้านใต้
โอ้ทางไหนทางไหนโอ้ ทางนู้นโดนอีกแล้ว
อยู่แล้วตาแกดึง
ไม่รู้ น่าจะหมดแรงแล้ว นู่นพี่น้องนู่น
ตังไม่ก็อยู่
เจ้านู้นเจ้านู้นครับดึงอยู่นู่น
โอ้เมนตังนินเมนตังอนุแน่
นู่นครับ
นินสองตัว
โอ้ปลานินตัวใหญ่ครับยายร่มโอ้
สามตัวตะรม
เจ้าหนึ่งแล้ว
ครับ
น็อตทำไมไม่ช่วยดึงพ่อก่อน
บึ้มบึ้มบึ้ม
เออ
โอ้ ไปแล้วครับ
จึงใส่เลย
งัดอยู่งัดอยู่มา ทางนี้ทางนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่โอ้
มี40บวก
มีหน้าแล้ว มีหน้าแล้วดึงคนไปเลยครับ
พี่ขโมยโอ้โมยทำจะนักเลย
ทางไหน
มามามา ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ
มาแล้ว
ไม่อยู่
ติดแพ้ครับติดแพ้
โอ้ เปิดหางไปแล้วครับหน่อยหนึ่ง
เลยบอลเลย
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
จ้องตุยเตือน
น่าจะใหญ่สุดแล้วครับตัวนี้ณตอนนี้นะครับที่เห็น
700อยู่นี่เลย700นะ
เอ้าบึดบึดจำบึด พี่น้องเกือบเปิดไปแล้วครับใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริง นี่แหละครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ไป น็อตได้ทุนแล้วได้ทุนซื้อกางเกงใหม่แล้ว <laughs> ดูถอดกางเกงขาดออกแล้วเลย
เตรียมกางเกงมาแล้วแต่ไม่ได้ใส่
<laughs> นู้นครับทางนู้นขึ้นแล้วครับโน่นที่ดึงเมื่อกี้เนอะ โน่นโน่นโน่นบอมบอม เฮ้ย แล้วก็ได้เหมือนกับเขาครับ แหใหม่แหใหม่ด้วยครับเอามาเจิม ปลาเยอะเลยครับ โอ้ตาทัดก็โดนครับตาทัดกางเกงแดงครับโดนเหมือนกันครับได้ตัวหนึ่ง บึกตัวหนึ่งอยู่ครับ ลากเข้าฝั่งครับลากเข้าฝั่งครับ มาลากเข้าฝั่งแบบนิ่งๆครับอยู่ไม่อยู่
ปล่อยบ้างอย่าเอาเยอะเกินไปสี่ตัวคนเดียวมันไม่ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
ตัวได้กี่ตัวแล้วครับ
ยิงแหตึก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 ครับ
ใคร
มาใส่ไหนใส่ไหนเอาแล้วครับ ใจเย็นๆไปแบบใจเย็นๆครับ นิ่งมากครับนิ่งมากครับ
ไม่ว่ากัน ไม่คิดว่าปลา
เรียบร้อยขึ้นฝั่งแล้ว
เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ผมจะทำแบบเรียบกว่านี้นิดนึงเพราะว่านี้มันอะไร
เอา นานเรียบร้อยครับผม โอ้ยปลานิลตัวใหญ่ครับพี่เล้งโดนปลานิลใหญ่ครับดู ใส่2 โลแล้วมั้งครับตัวเบิ่มเลย น็อตโอ้โหหวานได้ทุนครับโอ้โห ซ้อมดึงไว้ก่อนครับซ้อมดึงเพื่อเจออีกตัวครับ โอ้พี่น้องปลานิลมีตัวใหญ่ๆนะครับเริ่มขึ้นมาแล้ว อ้าวนู่นครับยังมีหลงเหลืออยู่ครับ ปืดปืดเขาคือใครคนนั้น
เขามาจากตามยุคแต่เจ้าทุกคน
โอ้นั่นนะครับกำลังมัดนะครับ
ตาต้มตาต้ม ตาต้มตาต้ม
มาพี่น้องนี่ตะเบอร์
รถไถ
รถไถ
สุดยอดวันนี้จัดเต็มที่เต็มพิกัด
เต็มพิกัด
เดี๋ยวเจอกันบ่อหน้า
เต็มคาราเบลไหม
ต่อไปอย่าทำให้เรียบร้อยกว่านี้โอเค
<laughs> นี่พี่น้องใหญ่ใหญ่ นะพี่น้องมามัดหางได้แล้วครับ หลงเหลืออยู่ครับนึกว่าจะหมดแล้วยังมีเหลืออยู่ครับ มัดหางอยู่ครับ พี่น้องมัดหางได้แล้วเอาขึ้นเรือไม่ไหว สงสัยเมื่อเช้าแกไม่ได้ใส่40มา เลยไม่มีแรงครับ โอ้ ปลาจะทับแล้วนะโอ้ เออ ดูครับอานุภาพของ40แค่ผมพูดถึงแกมีแรงเลยครับ ยังไม่ได้กินนะผมแค่พูดเฉยๆเมื่อกี้ ดึงขึ้นแพไปเรียบร้อยครับขึ้นเรือเรียบร้อย โอ้โอ้ โอ้ ปลานิลใหญ่ มาดูเขาชั่งปลานิดนึงพี่น้อง โคโซก็บอกทำไมผมเดินละเว้ยละเว้ยยังไม่ได้ถอนเลยแต่เช้าเนี่ยไง <laughs> โอ้ กี่กิโลครับกี่กิโลเนาะนี่
24 กิโล
โอ้โหโอ้แต่ช่างที่นี่แปลกมากครับเขาดูกันยังไง <laughs> เขาดูฝั่งนี้พี่น้องนี่ครับเขาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวพาไปดูคนได้ปลาเยอะหน่อย นี่ครับ คนนี้ได้มาเยอะครับได้2เอง นี่ครับ คนได้เยอะคนได้เยอะ นี่ครับ4ตัวเลยครับตะตู้ มาใครโดนใครโดนตรงไหนเนาะ โอ้ย้อนแสงพี่น้อง พี่น้องมาเดินมาทางนี้แล้วครับคนที่ได้นู่นอยู่หน้าพี่เล้งครับ
ขายปลาอยู่ที่นี่นะครับใครอยากได้ปลาไปทานไปรับประทานอาหาร
ปึ๊บ อยู่ไหมครับสอนนั่นนะ
ปลานิลตัวใหญ่ๆครับอยู่ตรงกองอำนวยการครับมีตาช่างพร้อมตกลงราคากันเอาเอง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
เพราะถ้าทุกคนหวานผมจะตั้งราคาให้ไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้เอาละครับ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 
ต่อรองกันได้ครับ นั่นหาทางนู้นแล้วนู่น้
ปึ๊บปึ๊บโอ ย เรียบร้อย
เอาไว้ตา
เรียบร้อยครับผม
อ๋อหาเอง
มาลุ้นหมวดพวงครับหมวดสุวัฒน์พี่น้องตัวที่สองนะครับกำลังอัดกันขึ้นอยู่ครับ สอนสองแล้วนะครับผม ตัวที่สองนะครับ จะอยู่ให้ไม้หรือจะยังไงครับน่าจะอยู่นะครับ
นี่ครับ ครับผู้ใหญ่เคียงบอกว่าตะเบอร์จัดการเลย
ปึ๊บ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 
เดี๋ยวจะจัดให้มันเนียบกว่านี้เพราะว่าวันนี้มันยังอะไรอะไรนิดหนึ่ง
ปึ๊บเอาอยู่ครับอยู่ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าเตรียมตัวเลย มี
ตัวที่สองตัวที่สองกำลังจะขึ้นนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเสียแหนทุกท่านที่ได้มาช่วยตะเบอร์วันนี้ตะเบอร์ก็ขอโทษอย่างมากๆเลยที่
ปึ๊บปึ๊บ เอายังไม่เห็นยังไม่เห็นครับ แต่ดึงอยู่ครับแต่ดึงอยู่ครับ
ทำให้ บกพร่องนิดนึงแต่เซียนแหด้วยกันเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าเขาอภัยกันได้อยู่แล้วเซียนแหหนึ่ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละครับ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 
เห็นหน้ากันยิ้มให้กันสอง
กำลังจะงัดขึ้นงัดขึ้น
ดูแลกันไปที่ไหนไม่เคยมีเรื่องมีราวครับเซียนแห
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ งัดกันต่อครับงัดกันต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ต่อไปเวลาก่อนหน้าผมจะเรียกระเบียบวันนี้เพราะว่าตอนนี้ผม
ยังครับยังไม่ยอมครับ
รางวัลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับปลาเหลือไม่เยอะแล้วครับตัวใหญ่
แต่ผมพูดว่าไม่ให้รางวัลมันไม่ใช่หรอก
เอาปึ๊ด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 
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ
เอาฮึบฮึบเรียบร้อยครับนานไม่จับหางครับจับเงี้ยงครับ
พูดคำไหนเป็นคำนั้น อ้าวหมวดสุวัสดิ์เอาขึ้นอีกแล้วหมวดสุวัสดิ์
เอาเงี้ยงขึ้นมาครับ
มาแบบนี้เต็มที่เลยหมวดสุวัสดิ์ขึ้นอีกแล้วครับเนี่ยตัวไม่รู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังไงก็ไม่รู้
ตัวที่สองของแกนะครับอ้าว เซียนแหสายวิ่งนะครับหมวดสุวัฒน์นะครับวิ่งไปจำได้ถ้วยจะเต็มบ้านแล้วครับ โอ้
ต้องขอโทษขออภัยด้วย
โห
ผมก็ชอบพูดเล่นอย่างนี้เลย
ปลาดุก
อันไหนที่ถูกก็ฟังไว้อันไหนที่ผิดก็ไม่ต้องฟัง
ฮะฉีกแหป่ะเมื่อกี้นะ โอ้ได้ยินเสียงปัดปัดเดียว
19 โลครับ ยังไม่มีใครลบแชมป์ได้เลย
อ้าวพี่น้อง
ตอนนี้ 39
เดี๋ยวดูเซียนแหคนนี้นะครับเขาไม่ใช้แหจับปลานะครับเขาใช้กระเป๋ากางเกงจับปลามันกระโดดเข้านี่นี่ปลามันเข้าพี่น้องโอ้ นี่ครับวิธีซ่อนปลาเมียนะครับ ไม่ให้เมียรู้ครับ
ตาช่างมันตาช่างตายตัวนั้นน่าจะหนักกว่านี้นะใหญ่จนนี่ใหญ่กว่าตัวนั้นนะ
อันนี้ไม่โดนตัวใหญ่สักตัวเนาะ โดนไหม
อ๋อขายปลา
หลุด
ตอนนี้มี
อ๋อ ไม่มันเฉียวกันทุกคนเลยจำไม่ได้เฉียวไปเฉียวมากันเดี๋ยวนี้เราพี่น้อง
ทีมงานหนองปลาเอาปลามาขายแล้วครับ ปลามาขายแล้ว
เสียดายครับไม่โดนตัวใหญ่เอานินมาอีกหนึ่งเอาหลุดอีก
ปลานิลครับปลานิลปลานิลตก
โอ้หลุดอีกครับ ตอนนี้ปลาใหญ่ก็เงียบกันแล้วนะครับ เก็บแต่ปลานิลนะครับพวกปลานิลปลาอะไรแล้วครับ ไม่เห็นมีใครโดนเลยนะครับยังไม่มีใครโดนหรือ ซ้อนนะครับตอนนี้ก็ไปชั่งปลากันอยู่พี่น้องนะครับชั่งปลา เอารางวัลกันอยู่ครับ แต่ว่าเขาประกาศรางวัลเที่ยงตรงพี่น้อง พอดีมีเวลาไม่มากครับก็เลยมาได้เก็บบรรยากาศในช่วง โดนปลาใหญ่กันพี่น้องนะครับก็รอติดตามนะครับ ผลรางวัลก็รอติดตามจากหลายช่องนะครับมีหลายช่องที่มาถ่ายครับมีอุชิตับมีอีสานบ้านตุงน้อยอยู่ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผมพี่น้อง พอดีมีธุระนะครับผม เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม